สวัสดีครับ พบกับร้าน Chain BB Shop อีกแล้วนะครับ มาคลิปนี้จะพามาดูพี่ เอส พัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันสิบสี่ ที่รับมาแล้วรอบเดินเบาพี่เขาไม่นิ่ง แล้วก็เรื่อง One Way Start ใช้งานไม่ได้บ้าง ใช้งานได้บ้าง ทีนี้ทางร้านก็เลยถอดออกมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ก็ใช้งานได้ เรียบร้อยดี ก็มาต่อกันด้วยกับ งาน เดินเบาไม่เรียบไม่ smooth ก็เลยเอา ตัวยิงอุณหภูมิ คอท่อใส่ครับ ยิงเข้าไป ทีนี้สูบที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่เหมือนไม่เหมือนชาวบ้านคือคือความร้อนน้อยกว่า ก็เลยจบที่การ รื้อสูบหนึ่งมาดู ก็เจอกับตัวปัญหาเลยคือไดเรกคอย มันขาดขาดครึ่ง แล้วก็ทีนี้ หนักเข้าไปใหญ่ก็คือ ดึงมาปุ๊บเนี่ยขาด ขาดคาฝาเลย ก็เลยต้องออกแรงดึงกันหน่อยหาเทคนิคหาอะไรเนี่ย กว่าจะดึงได้ก็ลำบากน่าดู ก็จบแล้วครับ ก็คืออสรุปว่าไดเรกคอยเขาเสีย ก็เปลี่ยนมา แล้วก็ทีนี้ก็ตามคลิปเลยชมกันครับชมเลย อ่า one way start ซ่อมเรียบร้อย พอเราสตาร์ทเครื่องแล้วปุ๊บเนี่ย เสียงเดินเบามันจะไม่ไม่ smooth ละเสียงดัง ฟังเลยครับฟัง อ่าก็จบในการเปลี่ยน direct coil ใหม่ แล้วก็ตามคลิปเลยครับ ตามต่อตามต่อ ครับ มาตามกันต่อครับกับ พี เอส พัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันสิบสี่ ที่ว่าเดินเบาไม่ smooth เหมือนติดไม่ครบสูบ ก็เลย ช่วยให้งานง่ายขึ้นในการใช้ตัวยิงเลเซอร์วัดอุณหภูมิคอท่อเขา ประมาณนี้ ตัวนี้แหละครับที่ใช้ช่วยงาน ก็คือมันจะง่ายขึ้น ก็เลยรู้ว่าเป็นสูบที่หนึ่งที่เขาเดินเบาไม่ไม่ไม่ได้ ก็คือไม่ติดอ่ะ ก็เลยรื้อดูก็เจอตรงคอยจุดระเบิดตัวนี้ขาดครึ่ง เขาก็จ่ายไฟเสถียรไม่มั่งไม่เสถียรมั่งอะไรประมาณนี้ ตอนเปิดรอบสูงไฟผ่านได้ แต่ถ้ารอบเดินเบาไฟผ่านไม่ได้ก็ไม่ติดประมาณนั้น ก็แก้ไขแล้วครับโดยการ ดึงออกมาโอ้ยกว่าจะดึงได้ดูสิครับเนี่ย เละเทะหมดเลย <laughs> ยิงยากมาก เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเปลี่ยนคอย เดรคคอยใหม่ แล้วก็ ยังไม่ได้ประกอบก็ test ได้เลยทีนี้ ยังไม่ได้ประกอบร้อย ก็คือลองเครื่องก่อน มาแล้ว เดินเบาด้วยครับ smooth แล้ว รอบก็ไม่แกว่งนะฮะ ได้เลย ประมาณนี้ เดินเบาดีครับ เรียบร้อยละส่งงานได้ละแล้วก็เหลือประกอบกับไป test อีกทีหนึ่ง ก็น่าจะโอเคละ ประมาณนี้ เรียบร้อยละ โอเคครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ